สวัสดีครับใหม่หมีพยากรณ์ขอรายงานตัวนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าภาพรวมของทั้ง 7 วันเกิดในช่วงวันที่ 24-31 มีนาคม 2567 นั้นจะออกมาเป็นอย่างไร สำหรับใครนะครับผมที่อยากกดข้ามไปที่วันเกิดของท่านนะครับ สามารถกดจาก time stamp ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันเลยครับ ชาววันอาทิตย์นะครับ ภาพรวมประจำวันที่ 24-31 มีนาคม 67 มีอะไรรอคุณอยู่นั้น เรามาเริ่มจากเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับผมที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องให้คุณได้คิด ให้คุณได้ตกตะกอนกังวลมาอยู่สักพักหนึ่งแล้ว อาทิตย์นี้นะครับจะเป็นช่วงที่คุณจะได้คำตอบจากความกังวลเหล่านั้น ว่าคุณจะไปยังไงต่อ คุณจะตัดสินใจทำสิ่งสิ่งนี้ยังไงต่อนะครับ คุณจะได้รับคำตอบในเรื่องนี้และความมั่นคงของคุณก็จะมีมากขึ้นด้วย ซึ่งอย่างที่บอกนะครับขึ้นแฮงแมนมามันอาจจะเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พอพูดในเรื่องของเรื่องเด่นๆเนี่ยมันจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีคำแนะนำนะครับ ให้โฟกัสกับการตัดสินใจอันนี้ให้ดีๆนะครับ มาดูเรื่องที่ต้องระวังกันบ้างครับ ชาววันอาทิตย์ครับผมอย่างที่บอกนะครับ สิ่งที่คุณต้องระวังคือเรื่องของการตัดสินใจขึ้นไพ่สองดาบมาเนี่ยคุณมีเรื่องที่จะต้องคิด มีเรื่องที่จะต้องเลือกนะครับผมว่าจะไปทางไหนไปยังไงต่อดี ซึ่งการตัดสินใจอันเนี้ยมันอาจจะมีความรับผิดชอบที่คนอื่นอาจจะต้องมาร่วมด้วย เพราะฉะนั้นนะครับผมก็คิดให้ดีๆ คุณอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ หรือมีงานแทรกซ้อนเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจโฟกัสกับมันดีๆ ถ้าแบกเอาไว้ไม่ไหวหาคนช่วยเหลือได้นะครับ มาดูกันนะครับว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม ชาววันอาทิตย์ครับผมอาทิตย์นี้จะค่อนข้างหนักไปในเรื่องของความคิด มีอะไรให้คุณคิดค่อนข้างเยอะนะครับ ขึ้น7ถ้วยมาความวุ่นวาย ความกังวล ความวิตกกังวลอะไรเงี้ยมันจะเข้ามา แต่คุณจะผ่านไปได้ถ้าคุณอยู่ด้วยการใช้สติของคุณเนาะบางอย่างที่คุณอยากจะให้มันเคลียร์โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนาะอาจจะต้องรอไปก่อนนิดนึงนะครับผมแต่ว่าไม่นานจนเกินรอนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะมาแล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันอาจจะช้า delay ไปนิดนึงนะครับและที่สำคัญอย่างที่บอกเนาะมีอะไรให้คิดหาคนให้คำปรึกษาได้ หรือว่าลองเขียนมันลงมาจะได้ไม่หนักหัวนะครับ สุดท้ายนะครับคนวันอาทิตย์ผมจะใช้ไพ่พิธีกรรมในการทำนายว่าคุณจะสามารถทำบุญเสริมบุญเสริมวาสนาตัวเองได้อย่างไรบ้างในอาทิตย์นี้นะครับชาววันอาทิตย์ครับผมอาทิตย์นี้ค่อนข้างมืดมนค่อนข้างสับสนนิดนึงเนาะแนะนำให้เทน้ำมันตะเกียงนะครับผมก็จะช่วยเปิดทางแสงสว่างให้กับคุณในอาทิตย์นี้ ถ้าคุณสามารถบริจาคเลือดได้นะครับผมก็แนะนำเช่นกันแม้กระทั่งการสร้างโบสถ์เนี่ยครับผมก็อาจจะมีคนมาทาบทามนะครับอาจจะมีคนมาชักชวนในอาทิตย์นี้เนี่ยก็แนะนำให้ช่วยนะครับผมนิดนึงก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นการเสริมความมั่นคงให้กับบุญวาสนาของคุณนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเช้าวันอาทิตย์ครับ ชาววันจันทร์ครับภาพรวมประจำวันที่ 24-31 มีนา 67 มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเรามาเริ่มจากเรื่องราวดีๆก่อนเลยนะครับ ชาววันจันทร์ครับคุณอาจจะมีโอกาสได้ตัดสินใจได้คิดนะครับอาทิตย์นี้จะค่อนข้างหนักไปเรื่องของความคิดเนาะอาจจะปวดหัวนิดนึงนะครับแนะนำนะครับผมมีเรื่องวาวุ่นอะไรเนี่ยหรือว่าต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรเนี่ยเขียนมาลงมาครับอย่าคิดอะไรในหัวเนาะเดี๋ยวมันจะหนักไปเสียเปล่านะครับตัดสินใจอะไรตัดสินใจให้ดีๆเพราะว่าถ้าคุณทำสองอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแน่นอนอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต่อเติมความคิดหรือว่าร่างโปรเจกต์อะไรบางอย่างถ้าวางแผนตรงนี้ดีเนี่ยปลายทางสำเร็จดีแน่นอนนะครับในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีขึ้นนะคุณอาจจะมีโอกาสได้ก้อนเล็กก้อนน้อยมา เล็กน้อยนะครับผมเสริมสร้างความมั่นคงของคุณไปอีกหรือในเรื่องของการงานอาจจะได้รับข่าวดีในอาทิตย์นี้ด้วยครับมาดูในเรื่องของเรื่องที่ต้องระวังกันนะครับ ชาววันจันทร์ครับสิ่งที่คุณต้องระวังนะครับผมคือการเริ่มต้นงานโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอย่างที่บอกนะครับผมมีให้คิดเยอะมีให้ปวดหัวเยอะนะครับผมการเริ่มต้นใหม่เนี่ยถ้าเริ่มต้นมั่นคงและดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคมันอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำงานกันเป็นกลุ่มนะครับผม brainstorm กันเนี่ยอาจจะมี moment ที่คิดไม่ตรงกันบ้างนะครับหรืออันนี้อาจจะรวมไปถึงเพื่อนแล้วก็คนในครอบครัวด้วยอาทิตย์นี้เนี่ยการทะเลาะเบาะแว้งอาจจะมีโอกาสค่อนข้างสูงสำหรับชาววันจันทร์อยากจะให้ระวังนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือหน้าที่การงานและภาระต่างๆที่เข้ามาที่มันจะมาถาโถมกันในอาทิตย์นี้แนะนำให้บริหารเวลาและจัดการดีๆถ้าอันไหนไม่ไหวเลื่อนไปก่อนทำสิ่งที่สำคัญก่อนแล้วคุณจะผ่านไปได้นะครับ มาดูกันนะครับว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมชาววันจันทร์ครับช่วงนี้คุณราศีค่อนข้างจับนะจะมีคนเข้ามานะครับผมถ้าคุณโสดก็จะมีคนเข้ามานะครับถ้าคุณเด่นเรื่องการงานก็จะมีงานเข้ามาเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีคนที่ เล็งเป้าหมายไว้ที่คุณอาจจะมีคนที่แอบหมั่นไส้คุณอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่เงียบๆอย่าเพิ่งไปป่าวประกาศความสำเร็จของเราให้กับใครจะดีเป็นที่สุดนะครับ เรามาดูกันนะครับผมใช้ไพ่พิธีกรรมในการทำนายว่าชาววันจันทร์ในอาทิตย์นี้จะเสริมบุญและวาสนาตัวเองได้อย่างไรบ้างครับ ชาววันจันทร์ครับอย่างแรกเลยถวายน้ำดื่มจะทำให้อุปสรรคต่างๆที่คุณเจอเนี่ยมันไหลลื่นผ่านไปได้ด้วยดีขึ้นพระแม่อุมามาเนี่ยเสริมบารมีครับผมเสริมบารมีเวลาคุยกับใครเจรจากับใครเนี่ยก็จะน่าเกรงขามมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นที่น่ายอมรับมากขึ้นสุดท้ายนะครับผมถ้าใครเป็นทาสแมวทาสหมาเนี่ยบริจาคให้กับมูลนิธิสัตว์ต่างๆหรือนำอาหารไปแจกเป็นทานเนี่ยก็จะเสริมบุญของคุณเช่นกันในอาทิตย์นี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาววันจันทร์ครับ ชาววันอังคารครับภาพรวมประจำวันที่ 24-31 มีนา 67 มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเรามาเริ่มจากเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับ ชาววันอังคารครับผมเรื่องราวเด่นๆของคุณนะในอาทิตย์นี้ สิ่งที่คุณเคยผิดหวังมาเนี่ยมันจะมีข่าวดี หรืออาจจะพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีสำหรับชาววันอังคารนะท่านใดนะครับผมที่กำลังดูในเรื่องของบ้านนะครับผมความมั่นคงในเรื่องของความรัก ความหวานแหววเขาจะมาขอเราไหมอาทิตย์นี้มีโอกาสค่อนข้างสูง ที่สำคัญขึ้น Chariot มาเนี่ยคนค่อนข้างมีเสน่ห์สำหรับคนที่โสดนะครับก็อาจจะมีคนเข้ามา เช่นกันในเรื่องของการงานเนี่ยก็จะสามารถผ่านไปได้ถ้าคุณฮึดสู้และอดทนจะมีประโยชน์ต่อคุณมากในอนาคตนะครับไปดูในส่วนของเรื่องที่ต้องระวังกันบ้าง ชาววันอังคารครับผมเนื่องจากอาทิตย์นี้คุณอาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับคนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นระวังเรื่องการใช้คำพูดแล้วก็คนที่เข้ามาด้วยนะครับสแกนดีๆว่าเขาโอเคกับเราไหมเราจะต้องทำตัวกับเขาอย่างไรหรือว่าเขามาดีหรือมาไม่ดีนะครับขึ้นมาจากเชียมาเนี่ยคุณเป็นคนที่สามารถ adapt apply และปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ได้อยู่แล้วโดยเฉพาะการใช้วาทศิลป์เนี่ยเป็นเลิศเลยก็จะน่าห่วงน้อยหน่อยแต่ว่าไพ่ขึ้นมาว่าให้ระวังก็ตั้งสติดีๆนะครับผมในการเจรจาในอาทิตย์นี้นะครับ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมเรามาดูกันเลยนะครับ ชาววันอังคารครับผมอาทิตย์นี้อาจจะได้รับพลังงานมาจากหลาย ๆ ที่เนาะเนื่องมาจากเราอาจจะต้องมีการคุยดีลงานกับคนเยอะนะครับผมอาจจะเกิดความเครียดได้แนะนำนะครับผมหาเวลาปลีกนิเวศไปให้รางวัลตัวเองบ้าง หรือว่าพักผ่อนบ้างนะครับพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบนะครับดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วคุณก็จะสามารถผ่านอาทิตย์นี้ไปได้เนาะแล้วก็ถ้าคุณเครียดกังวลอะไรปรึกษาคนที่คุณรักนะครับผมให้เป็นที่ระบายที่ให้คำแนะนำนะครับผมคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้คนเดียวนะครับที่สำคัญนะครับผมคุณอาจจะมีภาระเพิ่มขึ้นมานะครับขึ้น6ดาบมางานบางอย่างคุณอาจจะต้องทำแทนคนอื่นคนนู้นคนนี้นิดนึงอาทิตย์นี้ค่อนข้างยุ่งเนาะอย่างที่บอกติดต่อกับคนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นจัดสรรปันส่วนเวลาดีๆนะครับจบที่8เหรียญนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดในอาทิตย์นี้เนี่ยมันจะส่งผลดีต่อการงานและความมั่นคงของคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาหลังจากอาทิตย์นี้ให้คุณได้หายเหนื่อยและแฮปปี้แน่นอนนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมเราใช้ไพ่พิธีกรรมในการพยากรณ์นะครับว่าคนเกิดวันอังคารเนี่ยในอาทิตย์นี้จะสามารถทำบุญเพื่อเสริมบุญและวาสนาของตัวเองได้อย่างไรบ้างครับ ชาววันอังคารนะครับผมช่วงท้ายเดือนอย่างนี้อาจจะมีคนนะครับผมมาทาบทามนะครับผมให้ทำบุญร่วมทำบุญสร้างโบสถ์นะครับหรือว่าจุดเทียนเสริมดวงเนี่ยทำไปเถอะครับมันจะเป็นการปรับสภาพดวงตัวเองนะครับผมให้ดีขึ้นการจุดเทียนเสริมดวงก็ตามสร้างโบสถ์ก็ตามเนี่ยมีวาสนามีบุญค่อนข้างสูงนะครับมีทุนทรัพย์ไหวเนี่ยก็ไพ่ค่อนข้างเชียร์นะครับที่สำคัญนะครับผมหนังสือสวดมนต์เนาะเป็นธรรมทานที่ดีเราให้คนอื่นอ่านก็เสริมบุญต่อให้กับคนอื่นอีกนะครับที่สำคัญเราหยิบมาสักเล่ม2เล่มเนี่ยเอามาอ่านเองนะครับผมก็จะได้ความรู้ได้ธรรมะกับตัวเองมากขึ้นด้วยนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคนเกิดวันอังคารครับ ชาววันพุธนะครับภาพรวมประจำวันที่ 24-31 มีนา 67 มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเรามาเริ่มจากเรื่องราวดีๆก่อนเลยนะครับ ชาววันพุธครับเรื่องราวเด่นๆของคุณเนี่ยคือการเงินเนาะคุณจะมี connection ดีๆเพิ่มเข้ามาอาจจะมีโอกาสได้ไปสังสรรค์และได้ไปเจอนะครับผมกัลยาณมิตรที่ดีที่จะนำโอกาสทางการเงินมาให้คุณหรือท่านใดที่ทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยนะครับผมลูกค้าจะติดต่อมาจะมีรายรับเข้ามาค่อนข้างในเกณฑ์ที่โอเคนะครับเอกสารอะไรที่คุณต้องการให้มันดำเนินการต่อเนี่ยจะได้รับข่าวดีในช่วงนี้เช่นกันหรือถ้าคุณประสบปัญหาอะไรขึ้น judgment ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นข้อพิสูจน์และจะมีคนมาให้ความช่วยเหลือนะครับถ้าท่านได้ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ก็จะมีเกณฑ์พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นท่านใดที่รอข่าวดีอยู่นะครับแล้วคุณเชื่อว่าคุณทำดีเสมอมาเนี่ยก็จะได้รับข่าวดีช่วงนี้เช่นกันนะครับต่อไปเรามาดูในเรื่องที่ต้องระวังกันบ้าง ชาววันพุธนะครับอาทิตย์นี้เนี่ยมันจะต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบนิดนึงเนาะอาจจะต้องคดเคี้ยวนิดนึงแล้วก็มีวาทศิลป์ในการเจรจาซึ่งผมไม่ห่วงกับคนวันพุธอยู่แล้วล่ะมันจะมีเรื่องเครียดเข้ามาเนาะความหมดไฟความหมด passion ช่วงนี้ระวังความรู้สึกของตัวเองดีๆระวังไฟในตัวของตัวเองดีๆว่ามันอาจจะไปสู้ไม่ไหวมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะท้อเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดสรรปันส่วนเวลาให้คุณได้พักผ่อนกันดีๆนะครับแล้วก็ให้รางวัลตัวเองบ้างดูแลตัวเองบ้างนะครับอย่าเอาแต่งานอย่าเอาแต่เงินอย่างเดียวเนาะต่อมานะครับเรามาดูกันนะครับว่าชาววันพุธไพ่อยากบอกอะไรนะครับ ชาววันพุธครับการเงินในเดือนนี้นะครับผมอาจจะต้องเช็คดูดีๆเนาะอาจจะมีรายจ่ายที่เข้ามาโดยไม่ได้คาดคิดให้คุณได้ปวดหัวนะครับแล้วก็สุขภาพเรื่องการปวดหัวหรือว่าช่วงอกช่วงท้องอย่างเงี้ยก็ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยเช่นกันถ้าคุณทำการเจรจากับผู้ใดอาจจะต้องเปิดใจให้คนบ้างนะครับผมอย่ายึดความคิดตัวเองเป็นหลักอย่างเดียวเอามาแชร์กันเขาส่วนหนึ่งเราส่วนหนึ่งเพื่อทำให้เกิดทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุดหรือว่าถ้ามีการเจรจากันก็ขอให้เป็นวินวินทั้งสองฝ่ายนะครับคุณวันพุธครับถ้าคุณโสดนะครับผมอาทิตย์นี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่อาจจะเจอคนที่คุณถูกใจนะครับมีโอกาสได้สานต่อกันไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าท่านใดมีคู่เนี่ยอยากจะให้ระวังนิดนึงเนาะ ช่วงนี้เราอาจจะมีเรื่องกดดันตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ระวังเรื่องอารมณ์ของเรานิดนึงก็จะดีนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมเราจะใช้ไพ่พิธีกรรมในการทำนายนะครับผมว่าชาววันพุธจะสามารถทำบุญและเสริมวาสนาตัวเองอย่างไรได้บ้างนะครับ ชาววันพุธครับอาทิตย์นี้เนี่ยคุณอาจจะต้องพึ่ง ใหญ่ๆหน่อยเนาะไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับผมขอให้ผ่านทุกอุปสรรคไปได้นะครับใช้น้ำมันตะเกียงนะครับผมเทลงบนตะเกียงขอแสงสว่างนะครับผมเพื่อนำทางให้คุณพ้นจากอุปสรรคต่างๆไปได้และถ้าท่านใดเป็นสายเกจิอาจารย์สายหลวงปู่นะครับก็ไปไหว้ขอพรจากหลวงปู่ได้ให้หลวงปู่คุ้มครองและให้เรามีสติในการดำเนินชีวิตในอาทิตย์นี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาววันพุธครับ ชาววันพฤหัสนะครับภาพรวมประจำวันที่ 24-31 มีนา 67 มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเรามาเริ่มจากเรื่องราวดีๆก่อนเลยนะครับ ชาววันพฤหัสครับผมก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างแต่ว่าในอาทิตย์นี้นะครับคุณจะมีโอกาสได้เจอกัลยาณมิตรใหม่ที่ดีหรือว่าถ้าคุณกำลังหาคนมาช่วยในเรื่องของธุรกิจของคุณเนี่ยคุณอาจจะได้เจอคนที่มาช่วยเหลือคุณอาจจะมีโอกาสได้เจรจาได้เจอคนใหม่ๆที่ทำให้ธุรกิจหรือว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ยดีขึ้นไปนะครับถ้าคุณทำงานประจำก็อาจจะมีโอกาสได้แสดงฝีมือแล้วก็การแสดงฝีมือของคุณเนี่ยอาจจะต่อยอดไปในสิ่งที่ดีกว่าด้วยเช่นกันนะครับถ้าท่านใดนะครับผมเป็นสายการลงทุนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกองทุนหรือว่าจะเป็นหุ้นก็ตามเนี่ยการหมุนเงินในอาทิตย์นี้ครับผมจะค่อนข้างผันแปรค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็จะนำกำไรมาให้คุณเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสายช้อนสายขายสายซื้อเนี่ยก็เตรียมตัวกันไว้ดีๆนะครับ มาดูในส่วนของสิ่งที่ต้องระวังบ้างนะครับ ชาววันพฤหัสครับผมอาทิตย์นี้การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยคือเรื่องของความคิดนะครับผมเราอาจจะต้องมีการบิ้วภาพหรือว่าการแชร์ไอเดียการสร้างอะไรมันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราหนักหัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริหารความคิดบริหารเวลาของเราดีๆถ้ามันหนักหัวแล้วก็ลองเขียนนะครับลอง brainstorm ลองคุยกับทีมของเราเพื่อให้ไม่เครียดจนเกินไปนะครับแล้วก็อาทิตย์นี้มันอาจจะมีความต้องมานั่งลุ้นต้องมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมีความไม่ชัดเจนอยู่ในนั้นในช่วงกลางๆหรือปลายสัปดาห์เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ทำใจให้ร่มๆนะครับผมจัดสรรปันส่วนอารมณ์เนาะแล้วก็จัดการความเครียดของตัวเองให้ดีๆนะครับ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับ ชาววันพฤหัสครับผมอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับเหนื่อยงานคุณอาจจะมีโอกาสจะต้องแบกงานนะครับผมหรือว่าความรับผิดชอบหลายๆอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวความรักหรือว่าสุขภาพก็อยากจะให้ระวังเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าขึ้นมาจากเชียนมาเนี่ยมีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยคุณสามารถแก้ไขมันได้คุณมีสติปัญญาแล้วก็มีการหาทางออกได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ห่วงมากนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยครับผมอย่างที่บอกเนาะท่านใดเป็นสายลงทุนสายหุ้นสายกองทุนอย่างเงี้ยจะเป็นอาทิตย์นี้แหละครับผมที่คุณจะได้กอบโกยมันได้ก้อนที่คุณหวังสักทีนะครับอาจจะมีบางก้อนไม่ได้แต่ว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่เข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยได้จะลงใจบ้างนะครับ สุดท้ายนะครับผมเราใช้ไพ่พิธีกรรมในการทำนายนะครับว่าชาววันพฤหัสนะครับผมควรทำบุญเสริมบุญและวาสนาตัวเองอย่างไรได้บ้างครับ ชาววันพฤหัสครับผมมีโอกาสไปไหว้ศาลหลักเมืองเสริมได้ก็ดีนะครับผมสร้างความหนักแน่นให้กับตัวของคุณและคนในครอบครัวนะครับไหว้พระพรหมนะครับเสริมบารมีและแก้ไขอุปสรรคที่เข้ามาให้เขาดลบันดาลปัญญาของคุณให้คุณได้แก้ไขมันได้และถ้าใครเป็นทาสแมวทาสหมานะครับอาหารสัตว์นะครับให้กับมูลนิธิถือว่าเป็นการให้ทานด้วยก็จะเสริมบุญเสริมวาสนาแล้วก็เสริมเมตตาให้กับคุณด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสครับ ชาววันศุกร์นะครับภาพรวมประจำวันที่ 24-31 มีนา 67 มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเรามาเริ่มจากเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับ ชาววันศุกร์ครับสิ่งที่คุณต้องทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาทิตย์นี้จะมีโอกาสได้ทำและสำเร็จนะครับเอกสารที่คุณรออยู่นะครับหรือว่า สิ่งใดที่คุณอาจจะท่านใดที่กำลังดำเนินคดีอยู่เนี่ยอาทิตย์นี้จะได้รับข่าวดีและการคลี่คลายที่สำคัญเลยนะครับชาววันศุกร์เรื่องเงินเด่นมากครับผมจะได้มีการได้รับเงินก้อนนะครับผมฟีลแบบว่าฟ้าประทานเลยหรือว่าจะได้รับจากผู้ใหญ่หรือว่าเงินก้อนที่คุณรออยู่เนี่ยนะครับก็จะเข้ามาในอาทิตย์นี้ท่านใดที่เป็นเสาหลักมีภาระนะครับผมก็อาจจะเบาลงด้วยนะครับในอาทิตย์นี้ ต่อไปนะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าต้องระวังอะไรบ้างในอาทิตย์นี้เนาะชาววันศุกร์ครับสิ่งที่คุณต้องระวังเลยนะครับผมอย่างแรกนะถ้าคุณไปสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรกับเพื่อนเนี่ยระวังนะครับอาจจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุเนาะหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ทานอาหารหรือว่าดื่มเครื่องดื่มอะไรเนี่ยที่มันอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพคุณได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่สำคัญเลยนะเมาแล้วไม่ขับนะครับแล้วก็ ดื่มให้มีสตินะครับหรือแม้กระทั่งถ้าไปทานอาหารเฉยๆเนี่ยก็เลือกทานอาหารที่ปลอดภัยกับเรานะครับการงานของคุณเนี่ยถือว่าอยู่ในขั้นที่โดดเด่นนะอาทิตย์นี้แต่ว่าก็อยากจะให้ระวังคนไม่หวังดีนะครับผมหรือว่าหมั่นไส้เราและที่สำคัญเนี่ยเราจะมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงในอาทิตย์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแชร์ไอเดียของเราได้แต่ว่าก็แนะนำให้รับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้างด้วยนะครับบางอย่างเนี่ยเราไม่เชี่ยวชาญเรายังขาดความช่วยเหลืออะไรเงี้ยก็สามารถขอคนรอบข้างได้เช่นกันถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยก็บอกคนอื่นได้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมบ้างเรามาดูกันเลยนะครับชาววันศุกร์ครับผม การเงินเนี่ยโอเคเนาะแต่ว่าก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งด้วยเนาะเพราะมันอาจจะไม่ได้แบบ จึ้งๆเนาะไม่นับเงินเดือนเนาะมันก็อาจจะไม่ได้จึ้งๆอย่างนี้เนาะมันอาจจะมีความแบบนิ่งๆบ้างอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาบ้างนะครับทำให้คุณเครียดอาจจะมีปัญหาเรื่องการหมุนเงินได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ส่วนหนึ่งฉลองส่วนหนึ่งแต่ก็อย่าลืมเก็บไว้ด้วยนะครับส่วนหนึ่ง สุดท้ายนะครับเราใช้ไพ่พิธีกรรมในการทำนายสำหรับชาววันศุกร์นะครับว่าควรทำบุญเสริมบุญเสริมวาสนาตัวเองอย่างไรได้บ้างนะครับ ชาววันศุกร์ครับผมอย่างแรกเลยนะครับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมเราขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเสริมเรื่องการเงินของเราด้วยนะครับถ้าใครมาชวนชาววันศุกร์นะครับให้ไปหล่อพระทำซะนะครับนิดนึงก็ยังดีร่วมทุนกันไปนะครับผมเสริมบุญเสริมวาสนาและสุดท้ายนะครับผมชาววันศุกร์ ใครที่บูชาครูนะครับผมหรือว่าเป็นสายพ่อแก่เนี่ยอยากได้อะไรลองขอจากปู่ดูนะครับผมปู่บอกว่าลองมาขอจากปู่ได้เดี๋ยวปู่จะช่วยนะก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาววันศุกร์นะครับ ชาววันเสาร์นะครับภาพรวมประจำวันที่ 24 ถึง 31 มีนา 67 มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเรามาเริ่มจากเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับ ความสัมพันธ์ครับผมชาววันเสาร์ครอบครัวนะครับผมมีความสุขดีนะครับผมมีโอกาสจะได้เจอเพื่อนเก่ามีโอกาสจะได้ไปเจอครอบครัวถ้าคนไหนโสดอยู่มีโอกาสจะได้พบรักหรือคนที่ถูกใจนะครับผมถ้าคุณกำลังมองหาคู่ค้าคู่สมาคมก็จะมีคนมาช่วยเหลือคุณและเจอคนที่คุณสามารถลงทุนกับเขาได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยออร่าค่อนข้างจับนะครับผมมีคนเมตตาอยู่ตลอดแล้วก็คุณจะมีความสุขทั้งตัวคุณและครอบครัวด้วยนะครับไปดูในส่วนของสิ่งที่ต้องระวังกันบ้างครับ ชาววันเสาร์นะครับผมอาทิตย์นี้อยากจะให้ระวังเรื่องการตัดสินใจนะครับแล้วก็เรื่องอุปสรรคทางด้านความคิดบางอย่างที่อาจจะมีคนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่พอใจหรืออาจจะมีความเครียดหรือความกังวลอะไรบางอย่างซึ่งวิธีแก้เนี่ยมันอาจจะง่ายๆเพียงแค่ปรับความคิดเพียงนิดเดียวแต่ว่าคุณอาจจะมองไม่เห็นมันลองเอาปัญหานี้ไปปรึกษากับคนใกล้ตัวของคุณและเขาอาจจะให้แนวทางการแก้กับคุณก็ได้นะครับที่สำคัญเนี่ยเรื่องการตัดสินใจก็ค่อนข้างสำคัญนะครับคุณอาจจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนิดนึงนะครับผมในอาทิตย์นี้แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเหตุผลเข้าไปนะครับผมอาจจะลดความเป็นตัวเองน้อยลงนิดนึงและสุดท้ายนะครับในเรื่องของการเงินเนาะคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงนะครับผมให้รางวัลตัวเองได้แต่ว่าก็ไม่เยอะจนเกินไปนะครับเรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับชาววันเสาร์ ชาววันเสาร์ครับผมคุณจะมีโอกาสได้พบปะผู้ใหญ่เนาะหรือจะมีคนพาคุณไปทำบุญทำทานนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคุณก็จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับซึ่งการเริ่มต้นเนี่ยมันจะนำ passion ของคุณกลับมาถ้าคุณรู้สึกว่าแบบเอ้ยช่วงนี้มันเริ่มหมดไฟมันเริ่มเหนื่อยๆอะไรเงี้ยอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้เริ่มต้นและนำ passion ของคุณกลับมานะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยการเริ่มต้นเนี่ยคุณต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะวางแผนให้ดีนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดนะแล้วก็เรื่องการเงินนะครับผมก็จะค่อนข้างดีขึ้นตามลำดับถ้าคุณยังมีปัญหาอยู่นะครับ สุดท้ายนะครับ เราจะใช้ไพ่พิธีกรรมในการทำนายว่าชาววันเสาร์เนี่ยสามารถทำบุญเสริมวาสนาตัวเองอย่างไรได้บ้างในอาทิตย์นี้นะครับชาววันเสาร์ครับผมถ้าคุณมีโอกาสได้กลับไปเจอคุณพ่อคุณแม่หรือว่าถ้าอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยครับผมทำเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับผมให้ท่านได้ชื่นใจนะจะเสริมบุญเสริมวาสนาคุณมากนะครับหรือว่าถ้าท่านใดมีปัญหาอยู่เนี่ยถ้ายอมได้ก็ยอมท่านนะครับท่านก็เป็นพ่อแม่เราเนาะบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจเรา 100% ให้อภัยเขาได้ก็ให้อภัยหรือว่าถ้ามองข้ามมันไปได้ก็มองข้ามนะครับท้าวเวสสุวรรณครับผมช่วงนี้คุณอาจจะมีความเครียดหรือว่ามีปัญหาเรื่องการเงินใดๆเนี่ยปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมจะช่วยปัดเป่าพลังงานไม่ดีสิ่งไม่ดีแล้วก็จะช่วยเสริมเรื่องทรัพย์สินเงินทองด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับผมพาคนที่คุณรักหรือว่าพาพ่อแม่ของคุณเนี่ยไปทำบุญสังฆทานด้วยกันต่อบุญเสริมบุญกันไปนะครับผมจะทำให้จากร้ายกลายเป็นดีและจากดีกลายเป็นดีมากนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะครับ สุดท้ายนี้นี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ถึงแม้คำทำนายจะออกมาดีอย่างไรก็ตามแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำสิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณนะครับ ถ้าชอบรายการนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องSAMSEARN Official นะครับสำหรับวันนี้ใหม่หมีพยากรณ์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ